มาอัปเดตผลการแข่งขัน badminton All England Open สองพันยี่สิบห้า กันครับว่ามาถึงรอบนี้แล้วประเทศไทยไปถึงตรงไหนบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่เก่าแก่ที่สุดของ badminton นะครับ แล้วก็เป็นรายการ World Tour ระดับ หนึ่งพัน คือเป็นระดับสูงสุดละในในบรรดา World Tour ต่างๆนะครับ ก็เป็นรายการที่ไทยนะครับ ยังไม่เคยได้แชมป์ในรายการนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นอาถรรพ์หรือว่าเป็นความกดดันของนักกีฬาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าไทยก็ยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเมรัชนกช่วงที่พีคๆก็ได้แค่เป็นรองรองแชมป์นะครับ บาสปอป้อก็เคยพีคๆก็ได้เป็นรองแชมป์เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีน้องหมิวก็เคยได้รองแชมป์เหมือนกันนะครับ มาปีนี้ก็ต้องบอกว่ามีความคาดหวังสูงสำหรับสำหรับนักกีฬาไทย เพราะเราเปิดประเดิมต้นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเดือนมกราถึงกุมภาด้วยความสวยหรูของอ่านักแบดไทยนะครับ ซึ่งรายการ สี่ รายการแรกนะครับ อินอ่ามาเลเซียโอเพ่น อินเดียโอเพ่น อินโดนีเซียมาสเตอร์ ไทยแลนด์มาสเตอร์ สี่ รายการนี้เราได้ขึ้นโพเดียมทั้ง สี่ รายการ ก็คืออย่างน้อยก็คือมี semi-final นะครับ อย่างในรายการอ่ามาเลเซียโอเพ่นซึ่งเป็นรายการระดับ หนึ่งพัน รายการแรกของปีนะครับ เราก็ได้แชมป์นะครับ แชมป์แชมป์ใหญ่เลยจากบาสกับเฟรม ซึ่งเป็นคู่ผสม แล้วก็ได้ semi-final ก็คือน้องเมรัชนกกับน้องแครอทนะครับ ซึ่งในประเภทหญิงเดี่ยวเออส่วนอีกประเภทอื่นก็ไม่ได้สามารถเข้าไปในรอบ semi-final ได้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะ เพราะว่าเป็นรายการที่แบบ World Tour ระดับใหญ่สุดคือระดับ หนึ่งพัน เราทำได้ขนาดนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้ว พอมารายการที่สอง รายการอินเดียโอเพ่นนะครับ ก็ได้เข้าถึงรอบชิงนะครับ ได้ขึ้นโพเดียมอีกครั้งหนึ่งจากน้องหมิวได้เข้าชิงกับอันซยองในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆ แล้วมายอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการที่สามในการอินโดนีเซียมาสเตอร์นะระดับ ห้าร้อย นะครับ ซึ่งไทยได้ได้สองแชมป์คือวิวกุลวุฒิชายเดี่ยวกับน้องเมรัชนกประเภทหญิงเดี่ยว ถือว่าน้องเมย์กลับมาครองแชมป์รายการระดับ ห้าร้อย ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ คือผลงานถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับนักกีฬาไทย แล้วก็มาปิดท้ายเดือนมกราด้วยรายการ Thailand Master ระดับ สามร้อย นะครับ ไทยก็ได้แชมป์สองแชมป์นะครับ จากประเภทคู่ผสมบาสกับเฟรมอีกครั้งหนึ่งบาสกับเฟรมคือได้แชมป์บ่อยมากแข่งมา ตอนนั้นแข่งมา แปด รายการก็ได้แชมป์ไป สี่ แล้วอ่ะ ก็คือถือว่าสุดยอดมากๆ อืม แล้วก็ได้แชมป์อีกประเภทหญิงเดี่ยวจากน้องหมิวพรปวีณ์เชิดชูวงศ์นะครับ ก็เลยเกิดความคาดหวังมากๆว่าใน All England เราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน แต่ว่าผลก็ออกมาแล้วนะครับว่า ปรากฏว่านัก badminton ไทยผ่านเข้ารอบ สอง เพียงแค่ ห้า ห้าประเภทประเภทละหนึ่ง หนึ่งคู่นะครับก็ถือว่า ถือว่าแบบ ความคาดหวัง อาจจะมีมากนะครับแต่ว่าไม่ได้โทษนักกีฬานะครับแต่ก็รู้สึกเสียดายเพราะว่า World Ranking เราก็ไม่ได้แย่แล้วก็ชื่อชั้นเราก็ไม่ได้แย่นะครับก็ ผ่านมาน้อยแล้วก็ส่วนรอบ รอบสอง ที่เข้ามานะครับก็เป็นรอบแปด แปดคนสุดท้ายที่เข้ามาได้ก็มีแค่ คนเดียวนะประเภทเดียวนะครับก็ที่สามารถผ่านมาเล่นแปด แปดคนสุดท้ายหรือแปดคู่สุดท้ายได้นะครับก็ เลยมาอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังว่าแต่ละประเภทไทยทำผลงานได้ดียังไงแล้วเส้นทางต่อไปจะเป็นยังไงอันดับโลกจะขยับประมาณไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ มาประเภทชายเดี่ยวก่อนนะครับประเภทชายเดี่ยวต้องบอกว่าเรามีความหวังมากที่สุดนะเพราะว่า อ่าชายเดี่ยวเนี้ยเรามีอันดับโลกสูงไปถึงอันดับห้าของโลกนะก็ไม่ไม่ธรรมดาทำให้เกิดความคาดหวังสูงแล้วก็วิวต้นปีก็ดีมากๆในรายการอินโดนีเซียมาสเตอร์ก็สามารถเอาชนะฉียุฉีมือหนึ่งของโลกเอาชนะคริสตี้ที่เป็นมือสองของโลกตอนนี้ได้ในในทัวร์นาเมนต์เดียวถือว่าสุดยอดมากๆนะครับก็เลยมีความคาดหวังสูงและตัววิวก็ประกาศว่ารายการนี้เป็นรายการที่คาดหวังเพราะว่าไทยไม่เคยได้แล้ววิวก็ยังไม่เคยเข้ารอบลึกในรายการนี้เนาะก็เลยเกิดความคาดหวังสูงแล้วก็ ในรอบแรกวิวก็ทำได้ดีนะครับเอาชนะเว่ยหงย่างจากประเทศจีนไปได้สองต่อศูนย์เกมแต่ในรอบสองก็ต้องยอมรับว่าเราเจอกับอเล็กเรเนดาวรุ่งจาก ฝรั่งเศสซึ่งเขามาแรงจริงแล้วก็ดีจริงๆถึงแม้ว่าวิวพยายามดีที่สุดแล้วแล้วก็พ่ายไปสองต่อศูนย์เกมแต่ก็ยอมรับยอมรับว่ารู้สึกเป็นแผลในจิตใจเหมือนกันเพราะว่าคาดหวังสูงกับรายการนี้เนาะแล้วก็เสียดายอย่างเสียดายจริงๆเพราะว่าหลังจากนั้นเส้นทางในสายของวิวก็เปิดก็เสียดายก็แต่ว่ากลับกลายว่าไม่ได้เปิดให้วิวกลับกลายว่าเป็นเปิดให้กับอเล็กเรเนแทน แต่มาดูในอันดับโลกนะครับก็ค่อนข้างไม่ไม่ขยับนะไม่ขยับมีอันดับสองกับอันดับสามที่ขยับนะเพราะว่าเพื่อนตกรอบเยอะมากในอ่าโจนาธานคริสตี้ตกรอบสอง แอนแอนโนเซนก็ตกรอบสองวิกเตอร์เองเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกก็ตกรอบ อ่าแรกเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างมีลิจิเฟิงก็ดีหน่อยที่เขาไม่แซงเราเพราะว่าเขาไปจอดอยู่ที่ semi-final ทำให้แซงไม่ได้นอกนอกนั้นก็มีตัวเต็งก็จะมีโกไดนาโอกะอ่าลิซิเจียจาก มาเลเซียก็ตกรอบแรกก็ตกรอบเหมือนกันก็ทำให้เรามีเพื่อนเยอะก็เลยไม่รู้สึกเสียใจก็จบรายการนี้วิวก็ยังอยู่ที่ห้าของโลกแต่ว่าเป้าหมายถ้าอยากที่จะ ทำให้ เล่นง่ายในการแข่งขันแบดในปีนี้วิวควรที่จะกลับเข้าไปหนึ่งถึงสี่ซึ่ง มีโอกาสลุ้นจากรายการ ต่อไปที่จะแข่งในเดือนหน้านะครับ ในรายการอ่าชิงแชมป์เอเชียซึ่งเป็นรายการเทียบเท่ากับระดับ หนึ่งพัน ก็ถ้าวิวสามารถเข้าไปเล่น semi-final หรือว่าเข้าชิงหรือว่าได้แชมป์ไปเลยก็จะมีมีก็จะทำให้อยู่อันดับหนึ่งถึงสี่นะครับของโลกได้แล้วก็มีความหวังนะเพราะว่าโจนาธานคริสตี้นะครับรายการ อ่าออลอิงแลนด์ปีที่แล้วได้แชมป์ปีนี้ตกรอบสองทำให้คะแนนหายเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์เอเชียอีกถ้าเขาตกเร็วก็ทำให้คะแนนหายดังนั้นวิวก็มีโอกาสที่จะแซงขึ้นไปหนึ่งถึงสี่ได้ซึ่งเป็นมือวางหนึ่งถึงสี่ก็จะง่ายในการแข่งขันทัวร์ต่างๆในรายการต่อๆไป ก็เป็นกำลังใจให้วิวนะ ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ เราอยู่ในมือวางหนึ่งถึงสิบถึงสี่คนนั่นก็คือน้องหมิวอยู่อันดับหกน้องเมย์ซ้ายจุดเจ็ดแล้วก็มีขั้นด้วยญี่ปุ่น แล้วก็มีเมรัชนกอยู่อันดับเก้าแล้วก็อันดับสิบก็คือเป็นน้องครีมบุษนันนะครับ ปรากฏว่าในรอบนี้นักนักแบดไทยที่ทำผลงานที่ดีที่สุดในประเภทหญิงเดี่ยวแล้วก็ดีที่สุดของนักกีฬาไทยคือน้องหมิวพรปวีณ์เชิดชูวงศ์ที่เข้าไปเล่นรอบแปดคนสุดท้ายได้ แต่ก็พ่ายให้กับมือสองของโลกหวังชี่จากประเทศจีน ก็ทำให้น้องหมิวจอดจอดจอดที่รอบแปดแต่ว่าคะแนนน้องหมิวก็อาจจะเพิ่มนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มมากก็ถือว่าเป็นมือเป็นมาวางหนึ่งถึงแปดเข้าไปเล่นแปดได้ก็ถือว่ารักรักษาผลงานได้ดีนะครับ แต่ว่าจะมีที่ drop ลงไปเนี่ยคือน้องเมย์เนี่ยสุภนิดานะครับที่จะโดนโทโมกะมิยาสกิแซงนะครับจากประเทศญี่ปุ่นก็จะขึ้นไปอยู่อันดับแปดแทน น้องเมย์ก็จะตกที่นั่งลำบากแล้วเพราะว่าในรายการต่อต่อไปก็ไม่ได้เป็นมือวางหนึ่งถึงแปดละก็อาจจะยากนิดนึงนะครับส่วนเมย์รัชนกก็ทรงๆเดิมนะครับอาจจะพลาดท่าตกรอบแรกก็เสียดายจริงๆเพราะฟอร์มกำลังมาแต่ว่าแบบก็มันฉิวเฉียดกับกับรอบแรกเนาะก็ตกรอบไปแต่ก็คะแนนก็ไม่ขยับนะว่าคะแนนปีที่แล้วรายการนี้ไม่ได้ใช้ ดังนั้นก็คะแนนก็ไม่ขยับนะครับส่วนน้องครีมก็ตกรอบแรกแต่ว่าด้วยอาการที่บาดเจ็บเนาะก็ทำให้ก็เข้าใจน้องครีมว่าแบบเออยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรายการนี้ก็นักกีฬาไทยก็เราหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบอยู่มีแค่ตั้งสี่คนแต่ก็แบบพลาดไปอย่างเงี้ยก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเนาะก็ไม่เป็นไรก็เชียร์กันต่อนะสำหรับประเภทหญิงเดี่ยว ประเภทชายคู่นะครับเราเข้าไปเล่นรอบสองได้หนึ่งคู่คือน้องโอโมพีอยู่อันดับยี่สิบเก้าของโลกอาจจะมีการขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็รู้สึกว่าพอไปดูคู่แข่งที่เข้ารอบลึกๆได้ก็เป็นอังกฤษที่เราเคยชนะมาแล้วแล้วก็หรือไม่ไม่จะเป็นไต้หวันที่เราชนะมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบฟอร์มปีนี้น้องโอโมกับพีก็อาจจะยังยังไม่ดีเท่าที่ควรไม่ดีเท่าปีที่แล้วแล้วกันก็คาดหวังว่าน้องจะกลับมาทำให้ดีได้กว่านี้นะครับก็รอเชียร์กันอยู่สำหรับประเภทหญิงคู่นะครับเราก็เข้ารอบสองได้เพียงคู่เดียวคือมูนาอันนานะครับแต่ก็ world ranking ประมาณยี่สิบก็ยังไม่ได้ขยับมากเพราะว่าปีที่แล้วทำมีอาการบาดเจ็บเนาะโดยส่วนตัวคือฝีมือน่าน่าจะเป็นมือหนึ่งของไทยแต่ว่าอันดับโลกอาจจะยังเป็นมือสองรองจากจำจำเกมซึ่งในรายการนี้ก็ทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็หญิงหญิงคู่เราก็ยังต้องเสริมสร้างความแข็งแรงแข็งแรงแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับก็รอเชียร์กันต่อไปแต่ประเภทคู่ผสมนะสิครับซึ่งตอนตอนนี้บาสกับเฟรมอยู่อันดับที่สิบสี่จบรายการนี้ถึงแม้ว่าจะตกรอบแรกไปก็อันดับจะจะขยับไปอยู่ที่สิบสามแทนนะเพราะว่าได้บวกเต็มๆในรายการนี้นะครับแต่ก็ยังไม่แซงอันดับที่สิบสองได้ก็เป็นอันดับที่สิบสามต่อไปแต่มีความรู้สึกเสียดายสูงกับบาสกับเฟรมนะเพราะว่าผลงานดีมากๆแล้วรายการนี้หลายหลายคนที่เป็นกูรูด้าน badminton โลกก็วางคาดหวังว่าบาสกับเฟรมอ่ะมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วก็แพ้ตกรอบแรกไปให้กับคู่มาเลเซียซึ่งเราเจอกันมาสองครั้งก่อนหน้านั้นเราชนะมาสองครั้งเนาะแต่ก็แพ้ได้ก็รู้สึกผิดหวังจริงๆก็ผิดหวังแหละแต่ไม่เป็นไรก็เข้าใจได้ว่ามันมีแพ้ชนะแล้วก็ความตื่นเต้นกับรายการใหญ่ก็ ก็กดดันนักกีฬาพอสมควรก็ รอเชียร์บาสกับเฟรมต่อไป สรุปการแข่งขัน badminton ออลอิงแลนด์คนที่ทำได้ดีที่สุดของไทยในรอบนี้นั้นเป็นน้องมิวพรปวีณ์เชิดชูวงศ์นะครับ ก็ ปีนี้ก็ผลงานยอดเยี่ยมจริงๆไล่อันดับจากอันดับสิบกว่าๆตอนนี้อยู่อันดับที่หกของโลกก็คาดหวังน้องน้องมิวจะทำผลงานได้ดีในรายการต่อๆไป เป็นกำลังใจให้น้องมิวแล้วก็นัก badminton ไทยนะครับ จบรายการนี้ยังมีสวิสโอเพนนะครับสลับทัวร์ยุโรปแต่ว่ารายการใหญ่ที่รอจริงๆ คือสุธีรมานครับนะครับรายการชิงแชมป์ประเภททีมโลกนะครับว่าทีมไทยจะสอบผ่านเป็นอันดับไหนของโลกก็รอเชียร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเดี๋ยวมาอัปเดตฟังอีกนะครับสำหรับ